สวัสดีครับวันนี้พบกับเซลล์ดุยอีกแล้วครับเหมือนเดิมเลยรถ ตู้ ทำความเย็นนะครับหัวเดียวเครื่อง สามพัน นะครับพี่นัท
คันนี้เป็นคันที่สามแล้ว
คันที่สามแล้วครับภายในสองเดือนเดือนที่สอง
อ่า
เดือนที่สอง
สองเดือนเราขายคันนี้เป็นคันที่สาม
คันที่สามแล้วนะครับ
ครับผมก็ลูกค้าให้ความไว้วางใจกับเซลล์ดุยนะครับในการทำรถ ปิกอัพตู้ห้องเย็น
ใช่
นะครับ
ก็ต่อเนื่องครับออกต่อเนื่องลูกค้าเห็นรีวิวเราไปก็มาสั่งเพิ่ม
อ่า คันนี้ เราไม่ได้รีวิวเหมือนเดิมเพราะว่ารถแต่ละคันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละคัน
ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมครับ
ก็ทำ แปลกกันไปเพราะลูกค้าสั่งตามสเปคที่ลูกค้าต้องการเราก็จัดให้
ครับผม ครับ
ในเหมือนเดิม ครับ
คันนี้ก็ที่เหมือนเดิมคือหัวรถเป็นรุ่นสามพัน
หัวรถเครื่อง สามพัน นะครับถอดกระบะเหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็ใส่ตู้ความเย็น ครับโคเวเหมือนเดิมนะครับ
ยี่ห้อแอร์เป็นโคเวนะครับ
ยี่ห้ออ่า
ทำความเย็นได้ถึงระดับลบยี่สิบองศาเซลเซียสเนาะ
ยี่สิบปรับได้ปรับองศาได้ตาม สินค้านั้นๆ เหมือนคลิปก่อนๆ
ถ้าเราต้องการไม่ต้องเย็นมากเราก็ไม่ต้องตั้งถึงลบยี่สิบก็ได้
ใช่ครับก็คือปรับปรับตามสินค้าได้พี่นัท
ครับผม
แจ้งกันได้ครับ
อ่าทีนี้ภายนอก
คันนี้มี
ไม่มีอะไร
คันนี้มีความแปลกใหม่อยู่
ครับ
ก็
เป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังนิดนึง
คันนี้ก็จะมีแปลกจากสองคันแรกก็คือจะมีทำช่วงล่างครับพี่นัท
ครับผม
เพราะลูกค้าบอกว่าอ่าคันก่อนหน้านี้แต่ไม่ได้ออกกับเรานะก่อนหน้านี้มีปัญหาในเรื่องของการบรรทุกคือไม่ได้ไม่ได้ไปเซ็ตช่วงล่างแล้วรถก็เวลาคันนี้ลูกค้าก็จะวิ่งงานที่
ครับ
อ่ามหาสารคามแล้วก็มาส่งที่ปากช่องโคราชเราเลยนะ
วิ่งจากสารคามมาส่งของที่ปากช่องเลย
ใช่ใช่ครับแต่ทีนี้รถคันแรกอ่ะมันมีปัญหาในเรื่องของการโค้งเข้าโค้งอะไรพวกเนี้ย
ครับ
แล้วการรับน้ำหนักต่างๆนะครับลูกค้ามองว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วมันโยน
อ๋อ อืม
เขาก็เลยเซ็ตช่วงล่างมา
คันนี้ก็เลยขอ
ขอ ขอ
จัดให้มันหนึบขึ้นดีขึ้น
ใช่ขอเป็นช่วงล่างที่ที่เข้าโค้งแล้วก็มีความมั่นใจแล้วขับเร็วนะไม่มีปัญหาเราก็จัดให้ลูกค้าขอมาสเปคก็คือแหนบนะครับสิบหกมิลฝั่งละสี่ตัวครับพี่นัท
ครับผมใส่เข้าไปเพิ่มนะครับ
ใช่ใส่ใส่เพิ่มเข้าไปแล้วก็จะมีโช้คคู่แล้วก็โช้คไขว้นะครับเป็นโช้คบรรทุกอันนี้ก็จะช่วย
โช้คไขว้
อ่าซับแรงโยนแรงเหวี่ยงได้นะครับก็การเข้าโค้งก็จะดีขึ้นนะครับ
ครับตัวสีขาวๆเนาะโช้ค
อ่า ใช่สีขาวๆทั้งหมด
ฝั่งซ้ายสองตัวฝั่งขวาสองตัวนะครับ
ใช่สี่ต้นครับเพิ่มเข้าไป
อ่า
แหนบ เพิ่มเข้ามาฝั่งละสี่ตัว
โดนแหนบหนาตึบเลยนะฮะ
สิบหกมิลครับพี่นัทฝั่งละสี่ตัว
โอ้
ก็รับน้ำหนักได้อยู่ประมาณสัก
สิบหกมิล
สามถึงสี่ ตันนะครับ
นะครับ
อันนี้เซ็ต
สามถึงสี่ตันสินค้านะครับผม
ใช่ลูกค้าเซ็ตตั้งใจที่จะเอาระระดับนี้ถ้าห้าตันนี้ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเพลาแล้ว
อ๋อ
ครับอันนี้เพลาเดิมนะพี่นัท
ครับผม
เพลาเดิมแต่ใส่ยางบรรทุก
ไม่ได้เปลี่ยนเพลา
เพลาเดิมเพลาเดิมก็โอเคแล้วลูกค้า
ครับผม
นะครับยางมิชลินนะครับ ก็เป็นกระทะ บรรทุกเพลาเดิม นะครับอันนี้ก็รับน้ำหนักอย่างดีเลยเป็นเหล็กอย่างดีครับแต่มีลวดลายนิดนึงลูกค้าสั่งตามสเปคนี้นะครับ
ครับ ครอบดุมล้อเดิมมาใส่ได้เลยนะครับ
ใช่ ครอบดุมได้เลยก็เหมือนล้อเดิมแหละครับแต่เป็นรับน้ำหนักได้ถึงเอาจริงๆถึงห้าตันด้วยนะครับ
อ่าสำหรับกระทะล้อตัวนี้
กระทะผ่าตัวนี้กระทะบรรทุกนะครับ
กระทะบรรทุก
ใช่ ยางใหม่ปีใหม่
อันนี้กระทะผ่าหรือเปล่า
กระทะบรรทุกครับพี่นัท
ไม่ไม่ไม่ใช่กระทะ
ไม่ใช่กระทะผ่าก็อีกอีกทรงหนึ่งก็จะมีดุมโผล่ออกมาอย่างเงี้ยอันนี้เป็น
ไม่ใช่กระทะผ่านะ อ๋อฮะ
กระทะสำหรับเพลาเดิม
ครับ
อ่าหกรูนะครับความหนาแน่นก็ใส่สวมเข้าไปได้เลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นเหล็ก
เหล็กอย่างดีเลยนะครับ
ครับผม
ก็บรรทุกได้นะครับ
แล้วก็ใส่ยาง มิชลินเอ็กซ์
มิชลิน
ซี ดี
ใช่สองห้า
นี่ เอ็กซ์ ซีดีทูนะครับรุ่น
นี่เอ็กซ์ ซีดี ครับสเปคยางก็
นะสเปค
ซีรีส์ยางก็สองห้าห้าทับเจ็ดห้าขอบสิบห้านะครับถ้าสิบสี่ใส่ไม่ได้นะเพราะดิสเบรกดัมเบรกเราใหญ่นะครับจะต้องเป็นสิบห้าเท่านั้นนะครับลูกค้าบางบางท่านไม่รู้จริงๆนะครับต้องเป็นสิบขอบสิบห้าขึ้นไปนะครับ
ครับผม อ่า ครับผม อืม ครับผมอันนี้ก็เป็นการ set up ช่วงล่างเนาะ
ใช่ ก็ภายนอกตู้ก็เหมือนเดิมครับพี่นัท
ขอขนาดตู้หน่อย
ก็ กว้างเมตรแปดสิบเมตรแปดสิบสามกว้างก็คือ
กว้างนอก
ข้างนอกครับ หน้าฝั่งซ้ายไปขวา
ครับ
เมตรแปดสิบสามความยาวก็
เอาความยาวก่อน
สองเมตรสองเมตรสี่สิบ
อ่ายาวนอกสองเมตรสี่สิบนะครับ
ใช่สองเมตรสี่สิบนะครับแล้วก็ความสูงก็ความสูงจากขอบกระบะถึงบนสุดนะครับสองเมตรสิบ
สองเมตรสิบกว้างนอกนะครับทีนี้เอากว้างในใช้งานเดี๋ยวเราเปิดตู้ให้ชมกันหน่อยครับ
นะครับ ใช่ ได้ เปิดตู้ก็เหมือนเดิมครับง่ายๆ
เป็นตู้ห้องเย็นนะครับมีเครื่องทำความเย็นด้วยนะครับสำหรับบรรทุก
ใช่
หมูเห็ดเป็ดไก่ผักผลไม้ได้หมด
<laughs> ได้หมด ได้หมดได้หมดได้หมด
ที่ต้องการปรับอุณหภูมิภายในตู้ให้มันเย็นรักษา
ใช่ได้หมด
สินค้าให้มันสดใหม่
ใช่
ไม่เสีย
ครับ
นะครับเพราะว่าบ้านเรามันร้อนมากนะ
เดี๋ยวผมขึ้นรอบนี้ขึ้นขึ้นให้ดู ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ แต่พี่นัทวันนั้นพี่นัทหนึ่งร้อยแปดสิบสองก็ยังเหลือเหลืออยู่
ร้อยแปดสิบสอง ใช่เหลือเยอะเลยแหละ
ครับอันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ก็เหลือสิบกว่าเซนนะครับตัวนี้
ทีนี้เดี๋ยวขอขนาด
ก็แอร์
dimension ขนาดนะครับของภายในภายในเอากว้างก่อน
ภายใน กว้างกว้างอ่า
เมตรหกสิบสาม
เมตรหกสิบสาม
อ่า
จากฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ
สูงในครับสูงในเมตรเก้าสิบ
สูงในเมตรเก้าสิบจากพื้นถึงตรงนี้นะครับพื้นนี้ถึงบนสุดเนี่ยเมตรเก้าสิบ
อ่า แล้วทีนี้ก็คือความยาว
ความยาวก็
ยาวในสองเมตรยี่สิบ
สองเมตรยี่สองเมตรยี่สิบ ครับ
โอเคครับผม ก็เป็นตู้ไซส์มาตรฐานของตู้เปียก
มาตรฐานที่ลูกค้าสั่งกัน
ห้องเย็นนะครับ คือถ้าใครไม่ต้องการตู้ที่สูงขนาดนี้ก็สั่งให้มัน
สั่งได้ สั่งได้
เตี้ยลงก็ได้ครับ
ใช่
ครับ
บางคนมี
มันอยู่ที่ว่าใช้บรรทุกสินค้ามากน้อยขนาดไหน
ใช่ครับบางคนผมเห็นบางคนบางท่านอ่ะออกไปก็ไปวิ่งตามห้างก็มีเพราะว่ามันจะเข้าห้างไม่ได้ถ้ามันสูงก็ต้องสั่งตามสเปคที่เข้าห้างได้
ใช่ ใช่ นะลมมาเดี๋ยวเราปิดตู้ให้เรียบร้อย
นี่ แสดงว่าปิดง่ายขนาดลมพัดก็ก็มาแล้ว
<laughs> แต่ว่ามันมีนี่นะมันมีที่ล็อกอยู่ข้างตู้ด้วยนะครับ
มีที่ล็อกมีที่ล็อกให้ อ่ะเดี๋ยวปิดตู้ก่อนลมแรงพี่นัทสักครู่ครับ
ปิดเลยปิดเลย เนี่ยฮะเป็นคอยเย็นนะครับอยู่ด้านหน้าตู้
วันนี้เราไม่ได้เปิดแอร์ให้ดูเนาะ
แล้วเขาก็จะมีม่านนะครับม่านม่านอันนี้เขามัดม้วนเอาไว้เพื่อเพื่อเราเข้าไปข้างในเมื่อกี้
ใช่ ครับ
นะปิดเลยครับ ส่วนด้านนอกเขาก็จะมีนี่ครับเจาะรูไว้เอาไว้เสียบ รถเข็นครับ
ใช่
เสียบเข้าไปข้างในแล้วก็มัดมัดรถเข็น ไว้กับตู้เวลา เวลาเราไปถึงที่หมายเนาะบางทีใช้รถเข็นแล้วก็เอารถเข็นออกมา
ใช่
นะครับเดี๋ยวจะสงสัยว่าเป็นช่องอะไรแต่ถ้าคนที่คุ้นเคยอยู่แล้วก็ไม่สงสัยหรอก <laughs> โอเคครับ ทีนี้ในส่วนของ เงื่อนไขต่างๆล่ะครับราคาเงื่อนไขต่างๆเป็นยังไงบ้างครับสะดุดครับ
เหมือนเดิมนะครับรถคันนี้ หกแสนห้าพัน บาทแต่ว่า
หัวชัสซีเอ้ยไม่ใช่
ตัวรถตัวรถ
รถพร้อมกระบะเดิม
ใช่กระบะเดิมหก
หกแสนห้าพัน บาท
เครื่อง สามพัน ในเครื่อง สามพัน เรามี หนึ่งจุดเก้า ด้วยนะครับถ้าหนึ่งจุดเก้า
ครับ
มีหัวแชสซีเนี่ยเราไม่ต้องไม่ต้องมีตัวที่ถอดกระบะราคาแค่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน
อืม
บาทเอง
ครับผม
อ่าแต่อันนี้คืออยากได้เครื่อง สามพันก็ต้องทำใจเอาเครื่อง
ครับ
สามพัน ก็ต้องเอาแลกกับราคาที่เพิ่มเข้ามาแต่ไม่เป็นไรแหละลูกค้าส่งไหวอยู่แล้วมันเลี้ยงตัวมันเองรถพวกนี้นะครับ
ครับ แต่ถ้าบรรทุกหนักเกินสองตันเราก็แนะนำใช้เครื่องสามพัน
ก็ สามพัน
ดีกว่านะครับ
ใช่ สามพัน ถ้าเกิน อย่างเงี้ยเสริมแหนบไปเงี้ยยังไงก็เกินสองตันอยู่แล้วสองตันอัพสามตันสี่ตันได้สี่ตันนะครับทีนี้รถคันนี้นะครับลูกค้าดาวไปที่
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวรถรวมอุปกรณ์ช่วงล่างรวมตู้เนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทพี่นัท
ทั้งหมดเลยทั้งทำช่วงล่างด้วยตู้แอร์
ใช่ดาวสิบ ใช่
เครื่องทำความเย็นในตู้ด้วย
ใช่ตัวรถเอยแล้วก็ตู้แล้วก็ช่วงล่างทุกอย่างเลย
นะครับ ตัวรถด้วยทุกอย่าง เก้าแสน เท่าไหร่ครับอีกทีครับผม
เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ
เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน
ใช่
นะครับแล้วก็
ดาว สิบเปอร์เซ็นต์
เอามาคูณ สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเงินดาวเก้าหมื่น
ใช่ก็เก้าหมื่นสี่เก้าหมื่นสี่
กว่าบาทประมาณเก้าหมื่นสี่พัน นะครับประมาณ
อ่าแต่แต่ใช้เงินจริงๆแค่
เก้าหมื่นสี่พัน
เจ็ดหมื่น บาท
อ๋อเพราะเรามีส่วนลดให้ลูกค้า
มีส่วนลดให้ลูกค้าก็เบาภาระในเรื่องของแต่เขาจริงๆเขาอยากดาวมากกว่านี้แหละแต่เอาเขาลูกค้ามองว่าเผื่อ
นะครับ ครับ เอาไปลงทุนอย่างอื่นหรือเปล่า
อาจจะไป อาจจะไปเออลูกค้าแจ้งเอาไว้อาจจะไปเปลี่ยนเพลาอาจจะไปเพิ่มเพลาแต่เขาบอกว่ายัง
ไปแต่ง อ๋อ ครับ
เหลือเหลือเงินเอาไปแต่งตรงนู้นตรงนี้เอาไว้ก่อนแต่ว่าแค่นี้ลูกค้าก็ส่งเจ็ดปีนะครับส่งเดือนละหมื่นสี่
ครับ ส่งเจ็ดปีเดือนละหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
อ่าหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย
ใช้เงินออกออกรถอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าบาท
เจ็ดหมื่นถ้วนเลยพี่นัท
เจ็ดหมื่น ถ้วนเลยอ๋อครับผม
ใช่
แจ๋วเลยนะครับ
ใช่พร้อมตู้ทำความเย็นแบบนี้คือจบแล้วลูกค้าไม่ต้อง
อ่าเอาไปวิ่ง
ไม่ต้องไปทำข้างนอกไม่ต้องไปจ่ายเงินสดครับเราทำจัดการให้หมดเลย
เออ เอาไปวิ่งหาเงินได้เลยนะครับผม
ใช่ออกออกได้เลย
อ่าเดี๋ยวผมเปิดอ่า
ข้างใน
กระโปรงหน้าให้ท่านผู้ชมชม
อ๋อได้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 ดูเครื่องยนต์หน่อยเนาะ
เครื่องยนต์กันนิดนึงนะฮะ
ได้ได้ครับ อ่า
คลิปก่อนคันก่อนหน้านี้เราสาธิตวิธีการใช้ การปรับอุณหภูมิ
ปรับอุณหภูมิ
ในตู้ทำความเย็นไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปเก่ากันนะครับท่านผู้ชมอันนี้อันนี้ก็เปิดให้ดูเฉยๆนะไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับก็จะมีเปลี่ยนแปลงคือเหมือนเดิมครับก็คือเอาฝาครอบ
ครับ อืม ออก
เครื่องออกเนาะที่เป็นพลาสติกนะครับเพราะว่าเราต้องใส่ตัวคอมแอร์ตู้
ใช่
ห้องเย็นเข้าไปแทนนะครับตัวนี้
ใช่ใช่
มันเลยครอบไม่ได้เนาะ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของ กระปุกพักน้ำหล่อเย็น
ย้ายตำแหน่ง
อ่าก็เรื่องหลักๆก็มีประมาณแค่นี้เอง
มีแค่สองจุด
นะครับในห้องเครื่อง
หลักๆ เครื่องยนต์เครื่อง
นะครับ
สามพัน
เป็นเครื่อง สามพัน ด้วย
ครับจำเป็นต้องถอดเนาะเพราะว่าเรามีคอมเพิ่มเข้ามานะครับ
ครับแล้วก็ อันนี้ลูกค้าอยู่ถึงมหาสารคามนะครับ มามาสั่งรถกับเซลดุยที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนั่นเอง
มหาสารคาม โคราช อ่านครราชสีมาใช่
นะครับระยะทางไม่ใช่อุปสรรค
ไม่ใช่ไม่ใช่การบริการ
นะครับ เราเน้นบริการอยู่แล้ว
ดีเราเขามาแน่นอน
ครับผม
ใช่
อันนี้คือลูกค้าเนี่ยจะมารับเองที่โชว์รูมก็ได้
ไปส่ง
หรือ จะให้ไปส่งถึงบ้านเลยก็ได้
ก็ได้
นะครับถ้าเขาอยู่ไกลกว่าสารคามเราไปส่งไหมครับ
ก็สุราษฎร์ก็ไปมาแล้วพี่นัทต้องไปอยู่แล้วครับก็คือเรารับส่งทั่วประเทศดีกว่าอย่างนี้นะครับ
เออนะ ครับ งั้น
ก็คือลูกค้าแค่สั่งมาเราก็จัดตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะครับ
ครับ ครับ
ให้ไว้ใจเราให้ให้เชื่อมั่นใน Isuzu King ยนต์เรานะครับเราก็จะดูแลลูกค้าอย่างดีใช่
ขอแค่ไว้ใจเท่านั้นเองนะครับ รับรองมีรถสวยๆสมรรถนะดีๆ
ถูกต้องการรับประกัน
ไปส่งถึงมือท่านแน่นอน
การรับประกันไม่ต้องห่วงครับเรารับประกันทุกทุกงานทุกเงื่อนไขอยู่แล้ว
นะ ครับ
อ่าข้อตกลงไม่ไม่มีผิดเพี้ยนตามนั้นนะครับมีนอกยกเว้นซะว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนแปลงกลางอากาศอยากเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเพิ่มอะไรเนี่ยเราก็มาคุยกันได้นะครับ
ครับ โอเคครับก็สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับก็สามารถโทรศัพท์หาทางน้องดุยได้ที่เบอร์ครับ
ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก สี่ ห้า สี่ สี่ เก้า ครับเบอร์เซลดุยเลยครับสามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม
add ไลน์ก็เบอร์นี้เลยไหมฮะ
เบอร์นี้เลยครับ
โอเคแล้วก็นะครับช่องทางติดต่อทางช่อง
โอเค
Isuzu Truck for Sale ก็อยู่ มุมซ้ายล่างของคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเบอร์โทรแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี เรียบร้อยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับน้องดุยนะครับมารีวิวให้เราชมกันนะครับปิกอัพ
ครับ
สามพัน พร้อมตู้เปียกห้องเย็นนะครับ
ทำความเย็น
มีแอร์ทำความเย็นภายในตู้เรียบร้อย
ใช่ ครับ
นะครับสนใจแบบนี้นะครับ แล้วก็ติดขัดตรงไหนปรึกษาน้องดุยได้เลยนะครับ
ยินดีครับ
ครับ
โอเค
สำหรับวันนี้พวกเราลากันไปก่อน
ลาไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ